เจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ
การ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
แล้วแต่
สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ความเพียร เพื่อไม่ให้จิต
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์
ความ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
โลภ
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ใจ มีเวลาก็รีบ
อเวราโหนตุ
จิตใจ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ใจ
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ก็ยัง
อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เจ็บปวด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
มา ตก
อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ก็ยัง
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ
ก็ยัง
จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล
ผู้ปฏิบัติความเพียรและความ
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า
ความเจริญและความ
ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข
แสงสว่าง
อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย
ความ จึงว่า
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
สมาธิ
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข
เกิดความ
อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุ
ไม่กลัวก็ไม่ว่า อยาก ว่าก็
ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ไม่กลัวไม่มาก็ไม่ว่า จะเป็นสุขโชคช้า
ของข้าพเจ้า
ก็ไม่
ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข
ถ้าเรารู้จักความ มัน
อิทังสัพพเทวตานังโหตุ
ย่อมทำ
สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา
ก็ ตายว่า
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
หรือก็ ความที่จิตต้องเรา
ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ต้องเชื่อตัว ทำตัว
อิทังสัพพเปตานังโหตุ
ปัจจัย
สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา
ปัญญาต้อง
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง
รอ ตัว
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
จะมา แคร์ตรงนี้
อิทังสัพพเวรีนังโหตุ
ไม่ได้กำลังใจ
สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี
ใจกำลังเรา
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
ได้ของ เราไม่เห็นว่าของสำคัญ
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ว่า เรา เรา ชัด
อิทังสัพพสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ
ใจก็มอง
สัพเพสัตตา
แต่มันจะสำคัญ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
เท่ากับที่เรา
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ
มองตัวเอง จะสำคัญเท่ากับเราได้เห็นตัวเอง ไหม และจะสำคัญเท่ากับการ
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
รักษาหัวใจของเรา
อหังสุขิโตโหมิ
ไม่ดีกว่าหัวใจ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ให้กำลังใจตัวเอง
อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์
อย่าได้
อหังอเวโรโหมิ
ให้กำลังใจตัวเอง
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
เยอะๆ จะได้
อหังอัพยาปัชโชโหมิ
ไม่อ่อนแอ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
ไม่หมดรังแกไม่หวั่นไหวเข้าสู่
อหังอนีโฆโหมิ
ความรักของ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ถ้าตัวเราอยู่มาโลก มีแรงเสียดทานก็
สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุข